สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ <coughs> นี่ก็ผมอีกครั้งในเกมในชีวิตประจำวันนะครับ
Dare you?
นะครับอย่างนั้น อย่างนั้นแหละครับโอ้โหอย่างนั้นแหละโอ้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอาเยอะๆโอ้โหสบายสบายแต่ก็นะครับโอ้โห เด็กเก่งๆนะครับ เราต้องใช้อะไรที่ซูเปอร์แมนได้ปะ นี่ครับว้าวจะโดนแน่นะครับ นะครับฮ่าตีไปเลยอาจารย์ อาจารย์โอ้ ไปดาวคานเลยดาวคานเลยเว้ย ไป ตูม <laughs> ครับ อะไรต่อบอลได้เปล่าไม่ได้คุณครูได้เปล่า อะไรดีอะ เอ้ยชุดนักมวย อย่างนั้นแหละ
Dare you?
เอาเดิมๆครับต้องใช้มันคุ้มครับ ชิ้นต่อไป โอ้ย ชอบหยิบอันเดิม <laughs> นะครับขออภัยด้วยนะครับที่หยิบมันซ้ำ มันไม่ทัน ละ
Dare you?
<laughs> เอาได้นะครับอะไรครับ เจ้า <laughs> ตลกอะตลกอะ ไปเลย อุ้ย โหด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 วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังมากันใหม่นะบ๊ายบาย